นะครับกลับมาช่วงที่สองของรายการ
ค่ะ เปิดโลกพระเครื่อง
เปิดอะไรช่วงพระเครื่องกรุงสยามช่วงเปิดโลกพระเครื่องไอ้คุณนี่สับสนนะเนี่ย
อ๋อช่วงพระเครื่องกรุงสยาม อ่าใช่ค่ะ สับสน นิดนึง นิดนึงอ่า
ฮะ
ก่อนนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะ คุณเดชนะต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะสำหรับผู้ที่สั่งจองวัตถุมงคลนะคะพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน
เออ ครับ ครับ อ่ะเหรอ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ คือสั่งจองที่ไหนเนี่ย สามารถไปติดต่อรับได้แล้วนะคะ
รับที่นั่นจองที่ไหนรับที่นั่น
ค่ะ ใช่รับที่นั่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยการจัดส่งอะค่ะ
ครับผม
แต่อาจจะล่าช้าบ้าง บางทีแบบต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยคุณเดช เพราะว่ามี
อ๋อถ้าจองทางไปรษณีย์
ใช่ ทางไปรษณีย์
ตามคิวไม่ได้ล่าช้าหรอกตามคิว
ค่ะ ตามคิวด้วย และอีกอย่างหนึ่งบางทีเนี่ยศูนย์จองตามต่างจังหวัดเนี่ย
มาก่อนได้ก่อน
เราต้องมีการ
จัดส่งแพ็ค
แพ็คก่อนแพ็คให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งทางไปรษณีย์นะคะ
แพ็คก่อน
แล้วก็บางครั้งเนี่ยกว่าไปรษณีย์เนี่ยจะไปถึงเนี่ยศูนย์จัดศูนย์จองต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในกรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อรับพระกันได้แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจองที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทางของ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยติดต่อกลับไป
ติดต่อ ให้มารับได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ที่สั่งจองทางไปรษณีย์ก็รอรับอยู่ที่บ้านนะคะ
อะไรเงี้ย อืม
ค่ะ
ก็ใครจองที่ไหนก็รับที่นั่นไป
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้สั่งจองทางมดนะคะ
นะครับ
ก็ใจะเย็น เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอยจัดส่งให้แล้วรอไปรษณีย์ถึงบ้านใช่ค่ะ
จะส่ง ตามคิวตามคิว
ตามคิวเลยนะคะ
นะครับเอามาเข้าเรื่องเปิดโลกพระเครื่องกันต่อที่คุณมด
ค่ะ เปิดโลกพระเครื่องนะคะ วันนี้ค่ะคุณเดชเราพูดถึงเรื่องของ
นะครับวันนี้นำเสนอเรื่องราวของวัตถุมงคลอยู่อยู่อยู่สำนักหนึ่ง
ค่ะ
คือวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยถามว่าน่าเก็บไหมผมเรียนตามตรงนะฮะว่าน่าเก็บมาก
อือฮึ
น่าเช่าบูชามากนะครับเพราะว่าด้วยรูปแบบ
ค่ะ
นะฮะด้วยรูปแบบเองด้วยด้วยเอ่อ
อือฮึ
วัดที่สร้าง นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ที่ปลูกเสกนี่ไม่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็คือเหรียญเจ้าสัวยอสอสอ นะครับบวรยานรังสีเจริญบารมีเก้าสิบเก้าพรรษาสมเด็จพระสังฆราช
อือฮึ ค่ะ
องค์ปัจจุบัน
ค่ะ
วัดบวรนิเวศวิหาร นะครับเหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับเป็นเอ่อถามว่าทำไมเขาถึงเรียกเหรียญเจ้าสัวก่อน เหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะครับในอดีตการเนี่ยนะครับหลวงบูหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
อือฮ
อำเภอนครึชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยท่านได้จัดสร้าง
ค่ะ
สมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกเหรียญเจ้าสัวเขาเรียกเหรียญหน้ากระจัง
อือฮึ
ลักษณะคล้ายๆเหรียญเป็นเหรียญสามเหลี่ยม เดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆเป็นเหรียญสามเหลี่ยมมนๆนะฮะมีพระพุทธอยู่ตรงกลางนะฮะมีลายกลีบดอกไม้เนี่ยลายล้อมรอบเลย
อือฮึ
นะฮะตรงหูนี่เป็นหูหูเชื่อม
อืม
นะครับก็จะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองเอ่อเนื้อทองเนื้อทองผสม
ค่ะ
อ่านะครับเอ่อปัจจุบันเหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะครับเนื้อเงินเนี่ยมีพวกพวกกันเปลี่ยนมือไปลูกจะสองล้านกว่าบาท
โอ้โห
สองล้านกว่า
ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะคะ
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเอ่อถามว่าทำไมถึงเขาเรียกเหรียญเจ้าสัวเพราะว่า หลังจากที่ผู้ที่ได้รับแจกโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
รับแจกไปแล้วเนี่ยนะครับเอาไปแขวนเมื่อครั้งอดีตการเนี่ยนะครับ นะครับก็ต่างคนเนี่ยก็มีชีวิตที่มันดีขึ้นเจริญขึ้น
อืม อื ม
ทำมาหากินเจริญขึ้น
ก็มูลค่านี้ก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยมูลค่านี้สูงขึ้นด้วยอืม
ถูกต้อง นะครับเออ มาปีนี้
ค่ะ
มาปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับสมเด็จพระสังฆราชเราเนี่ยนะครับมีพระชนมายุ เก้าสิบเก้า พรรษา นะครับ เก้าสิบเก้า พรรษาทางสำนักเลขานุการนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็
ค่ะ
จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึก
ค่ะ
นะครับเพื่อตอบแทนให้กับผู้คนที่ได้มาร่วมทำบุญกัน นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ที่ถ้าเป็นเหรียญเจ้าสัวเนี่ยจะเป็นรุ่นแรก รุ่นแรก
รุ่นแรกของวัดบวรเหรอคะ
รุ่นแรกของถูกต้อง
อ๋อ
รุ่นแรกของวัดของวัดบวร
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าสมเด็จพระสังฆราชเราพระนามเดิมชื่ออะไร
อืม พระนามเดิมของพระองค์ท่านเหรอคะ
ครับผมท่านชื่อเจริญ
อืม อ๋อ
เจริญนามสกุลคชวัฒน์
ค่ะ
นะครับชื่อเนี่ยเป็นมงคลอยู่แล้ว
ค่ะ
เหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ถอดแบบพิมพ์ออกมาจากของเดิมก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
อืม ค่ะ
นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับสร้างในนามสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันที่มีพระนามเดิมว่าเจริญ
อืม
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้ มีแต่ความเจริญเอาแค่ลำดับ ลำดับเริ่มต้นอย่างเดียวมีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ อืม
นะครับเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้เนี่ยนะครับสร้างออกมาหลายเนื้ออยู่ที่คุณมด
ค่ะ ก็จะมีเนี่ยนะคะ มีเนื้อทองคำนะคะ แล้วก็เนื้อนาคเนี่ย เก้าสิบเก้า ชุดนะคะ ชุดละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหมดแล้วค่ะคุณเดช
ครับผม หมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชุดกรรมการนะคะ เป็นเงินนวะ แล้วก็ทองแดงเนี่ยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะคะ อันนี้
ทำบุญเท่าไหร่
ชุดหนึ่งอ่ะ สามพันห้าร้อยเอง
เฮ้ยไม่แพง
ใช่ค่ะ
เออเออ
ค่ะ นะคะ แล้วก็มีเหรียญฝาบาทค่ะ สร้างนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเนี่ย เหรียญละ สองร้อย เองนะคะ แล้วก็ครอบน้ำมนต์เจ้าสัวค่ะ
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบ ใบละ แปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยนะคะ
อืม
ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ของที่สำนักเลขานะคะ ของวัดบวรนิเวศวิหารด้วยนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง สองแปดหนึ่ง สองแปดสามหนึ่ง ถึงสอง นะคะ หาสอบถามได้ คุณเดชไม่ใช่ว่ามีเหรียญเจ้าสัวอย่างเดียวนะคะยังมีเหรียญเจ้าสัวน้อยด้วย
อือฮึ อืม
ค่ะ เหรียญเจ้าสัวน้อยเนี่ยนะคะ เหรียญทองคำเนี่ยเขาสร้างแค่สิบเก้าเหรียญเองนะคะ
อืม
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ก็หมดแล้ว
อืม
ค่ะ แล้วก็เหรียญนาค สิบเก้า เหรียญ เหรียญละ สองหมื่น บาทก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือจะเหลือเหรียญนะคะ ที่เป็นเนื้อเงินสร้างนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
นวโลหะนะคะ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ
ครับ
เหรียญละ แปดร้อยแล้วก็เหรียญฝาบาทนะคะ
ครับ
สร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
พระชุดนี้วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยครับประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก กันยาที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รับวัตถุมงคลได้วันที่สามตุลา
สามตุลา
วันที่สามตุลาคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
วันเกิดท่านอ่ะอ่าใช่ใช่เข้าใจง่ายๆเลยนะ
อ๋อก็คือรับก็คือรับที่วันเกิดท่านเลยนะคะ
วันนั้นเลยนะฮะพระนามท่านก็เจริญเหรียญเจ้าสัวเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยนะครับพระเกจิอาจารย์ที่มานั่งปลุกเสกนี่เยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ค่ะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะคะวันที่เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะที่วัดบวรเนี่ยก็เราเคยไปเนี่ยคุณเดชเขาก็จะมีการเลี้ยงอาหารเขาเรียกว่าเลี้ยงแจกทานแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะ
นะครับ ประสูติอ่า อืม อะไรประมาณนั้น
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างในวาระ
ค่ะ
เลขดีด้วยนะเก้าสิบเก้าพรรษาของพระองค์ท่าน
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ เอ่อท่านผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อเบอร์ที่คุณมดบอก
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะหรือว่าคนที่เคยเคยสั่งจองพระกับมดเนี่ยจะโทรติดต่อมาที่มดก็ได้นะคะคุณเดชแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยนะคะใช่ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อที่ว่านำเงินเนี่ยนะคะไปสร้างพระอุโบสถนะคะดินตามวัดที่ขอความอนุเคราะห์มาแล้วให้แล้วเสร็จนะคะแล้วก็สร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะณวัดป่าพุทธนิมิตสถิตมหาสีมารามบ้านห้วยขวางตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
สำนักเลขา ครับผม เออตรงนี้สำคัญ โอ
ค่ะ
้
ซึ่งพระองค์เจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเนี่ยเสด็จวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่เองนะคะ
อื
ค่ะสั่งจองได้เลยนะคะที่สำนักเลขานุการสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะวัตถุมงคลนี้สร้างน้อยมากคุณเด็ด
ม เออ
เปิดรับจองแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเองนะคะหลังจากที่จะติดตามชมรายการแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
ตอนนี้เนี่ยรายการพระทั้งหมดเนี่ยนะได้ขึ้นหน้าเว็บไซต์ uamulet ของเราแล้วค่ะคุณเดชใช่ค่ะนะรายการพระบางอย่างเนี่ยอาจจะหมดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าพระเนี่ยสร้างน้อย
อ๋อเหรอ เออ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับผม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 ขอดูนิดนึงครับคุณมด
สนใจนะคะ ค่ะ ค่ะ
จำนวนการจัดสร้างเนี่ยนะฮะเอาแบบเอามากสุดเลยนะเหรียญฝาบาทเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เหรียญ
ค่ะ
ทำบุญเหรียญละร้อยหนึ่ง
มดว่านะทำไมรู้ป่ะคุณเดชวันที่เอ่อวันคล้ายวันประสูติท่านน่ะที่คนที่ไปที่วัดเนี่ยมดว่าก็คงจะหมดแล้วแหละนะคุณเดชนะ
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด อืม พระทุกองค์เนี่ยนะครับมีโค้ดมีหมายเลขกำกับ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาสร้างน้อยค่ะ
นะฮะ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับหากสนใจเอ๊ะติดต่อคุณมดได้ไหม
ได้ค่ะติดต่อมาที่มดก็ได้นะคะ
ครับผมนะครับก็ในนี้เขาเน้นเน้นเลยนะฮะว่ารูปแบบเนี่ยนะครับคือคำว่าเจ้าสัวเนี่ยนะครับมาจากความมั่งคั่งมีแต่ความมั่งคั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจ้าสัวนี่ก็คือคนคนรวยคนร่ำคนรวยอ่า
อ่ะเรียนตรงๆนะเหรียญนี้เนี่ยนะ เหรียญเนี่ยอยากจะใช้ให้ชื่อรุ่นว่า
อืม
เจ้าสัวแล้วก็เจริญสุข อะไรประมาณเนี้ยคือคือ
อืม ค่ะ
พระนามพระองค์ท่านก็เจริญ
ใช่
รูปแบบเหรียญก็คือเจ้าสัวเป็นมงคลนะฮะพระเกจิอาจารย์ที่มานั่งปลุกเสกเนี่ยผมเชื่อว่าระดับแนวหน้าของประเทศไทยอ่ะนะครับก็สนใจก็ที่สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะฮะนะครับวัดบวรนิเวศวิหารหรือว่าศูนย์จองของอาจารย์รามก็มีนะ
ค่ะ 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 อืม ใช่ของอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ค่ะ
อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวจะบอกก็ได้ศูนย์
อืม
แปด เก้า แปด เจ็ดสอง
ค่ะ
สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่งอาจารย์รามฝากมันเน้นเน้นย้ำเลย
ใช่
นะฮะติดต่อที่อาจารย์รามได้เลย
อืมค่ะ
นะครับศูนย์แปด เก้า สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า เจ็ด
ค่ะ
นะครับอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นี่เป็นเซียนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
เซียนพระ
ใช่
เป็นแชมป์
ค่ะ เป็นอาจารย์ด้วยนะคะ
เป็นอาจารย์อยู่มอนเรศวรพิษณุโลกแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะฮะนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของวัตถุมงคลเหรียญเจ้าสัว
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวกับเหรียญเจ้าสัวน้อย
ค่ะ
เหรียญเจ้าสัวน้อยนี่ก็สร้างน้อยนะ
ค่ะ
สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยมากก็
สร้างน้อยค่ะ เหรียญเจ้าสัวน้อยใช่
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวยสสเนี่ยนะครับถ้าเหรียญฝาบาทเนี่ยสร้าง
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเอง
อืมน้อยนะคุณเดชโอ้โห
คนทั้งประเทศมีคนมีหกสิบกว่าล้านเกือบเจ็ดสิบล้าน
ใช่สี่สี่สี่พันกว่านี่ถือว่าน้อยนะคุณเดชเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของพระองค์ท่านก็เยอะแล้วนะ
ทำบุญสองร้อย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็จะไปเช่าเพราะผมมีเส้น
ค่ะ อ๋อ คุณเด็กเส้นใช่ไหมคะ
มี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 
เส้นเส้นหมี่ก๋วยจั๊บ
อาจารย์ราม
อ๋ออาจารย์อ๋อ
อาจารย์ราม
เส้นกับอาจารย์รามใช่ไหมคะ
อาจารย์รามเหมือนกันบอกอาจารย์เช่าหน่อยหนึ่งชุดนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ค่ะ ค่ะ ชุดหนึ่งสามพันห้านี่ก็น่าสนใจนะคะคุณเด็ด
นี่อ่ะผมมองอยู่เนี่ย
อ๋อใช
เออชุด สามพัน่ห้าร้อย เนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานผม
ค่ะ อือหือ
เออเนื้อเงินเนื้อ
ไม่คุณเดชต้องเก็บไว้หลายชุดเลยนะคะเนี่ยชุดละสามพันห้าเนี่ย
ลูกหลานเยอะ
อ่าฮะ <laughs> ใช่
อ่าเป็นธรรมดาฮะตระกูลผมใหญ่
ค่ะ อ๋อ
<laughs> นะครับเอ้า
ค่ะ
อ่ะก็เรื่องราวของวัตถุมงคลวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนี่
ใช่
คือ วาระนี้ปีนี้เนี่ยนะครับคุณมดผมเรียนนิดนึงว่าปีนี้เป็นปีพิเศษอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยพระชนมายุเก้าสิบเก้าพรรษา
อือหือ
นะฮะ
ค่ะ
ประกอบกับสำนักเลขาเนี่ยนะครับมีโครงการเนี่ยแหละนะฮะโครงการที่จะสร้างเอ่อพระเจดีย์ใช่ไหม
อืม ใช
อ่านะครับพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
่ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สกลนครเนี่ย
ค่ะ ค่ะแล้วก็สร้างอุโบสถดินด้วยนะคะคุณเด็ด
นะครับ
เป็นอุโบสถดินคุณเด็ดรู้
ที่ไหนที่สกลอ่ะ
อ่าใช่ค่ะ ตามวัดต่างๆที่ว่าขอความอนุเคราะห์มาเนี่ยให้แล้วเสร็จนะคะคือเขาจะมีตามวัดต่างๆอะที่ขอความอนุเคราะห์เนี่ย
โอ้ ส่วนใหญ่เป็นเป็นวัดป่าเนาะ
ใช่วัดป่าก็ทำเป็นอุโบคุณเราเคยเห็นแต่บ้านดินใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เขามีเป็นอุโบสถดินแล้วนะ
ฝนตกก็ไม่ไม่ไง
ไม่ไม่ค่ะเขาจะมีวิธีการปั้นค่ะคุณเดชการแบบว่าเอ่อฉาบยังไงไม่ให้แบบดินทลายเขาจะมี
อืม อยู่ได้เป็นพันปีเลยนั่นน่ะ
ใช่ค่ะอุโบสถดินนี่อยู่ได้นานค่ะ
อืมอืมอืม
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมคะคือการที่ทำเนี่ยไม่ต้องไปใช้วัสดุอะไรที่มันสิ้นเปลือง
สร้างโบสถ์ทียี่สิบสามสิบล้านเลย
ใช่แต่นี่คือขุดดินมานะแล้วก็ช่วยกันปั้นแล้วคนทุกคนน่ะ
นวดนวด
นวดนะแล้วสามารถที่อย่างเราอย่างคุณเดชอย่างมดเนี่ย
ก็ช่วยทำได้นะ
ก็ไปช่วยกันทำได้นะ
แต่เราอยู่ไกลแล้วก็ทำบุญแล้วกันอะ
อ่าเราก็ร่วมทำบุญนะคะค่ะ
ทำบุญดีกว่า นะฮะ
เช่าพระเก็บไว้
เช่าพระเก็บไว้
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิต
ค่ะ เหรียญฝาบาทนี่องค์ละสองร้อยเองนะคะแล้วก็มีเหรียญฝาบาทเจ้าสัวน้อยเนี่ย
องค์ละร้อย
มดคิดว่าองค์ละร้อยเนี่ยเหรียญฝาบาทเจ้าสัวน้อยเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเอาไว้ให้ลูกแขวนนะองค์เล็กๆอ่ะน่ารักน่ารักใช่ค่ะ
เล็กๆจิ๋วๆแต่เป็นพิมพ์เจ้าสัว
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นรูปพระพุทธแหละ
อือหือ
ด้านหลังเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตายสส
ใช่ค่ะ
ด้านหลังเก้าสิบเก้าพรรษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็น่าสนใจฮะวัตถุมงคลรุ่นนี้
ค่ะ พระสร้างน้อยนะคะ
นะครับอาจารย์รามนี่คือท่านฝากข่าวมาไฟไฟน่าดูเลยบอกว่าคุณเด่นช่วยกันทำบุญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ช่วยกันทำบุญสร้าง
ค่ะ
สร้างพระอุโบสถดินด้วยแล้วก็สร้างพระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สกลนครด้วย
อืม ค่ะ ใช่
นะครับก็คุณผู้ชมสนใจนะครับย้ำกันอีกทีเรียนเชิญนะครับอาจารย์รามวัชระประดิษฐ์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่าง
ขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะก็ติดต่อไปที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของทางวัดก็ได้นะคะ
นะครับ ทางวัดบวรไม่ใช่หน่วยประชาสัมพันธ์สำนักเลขา
ค่ะใช่ อ๋อสำนักเลขาค่ะ
สำนักงานเลขาบวรอยู่ด้านในบวรรังสีนู้นทางทางนู้นอยู่อยู่อยู่ด้านในนะครับก็เรียนเชิญนะฮะข้างๆโรงเรียนอ่ะข้างๆโรงเรียนวัดบวรอ่ะสำนักงานเลขาอยู่ด้านนั้น
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับเรื่องราวของวัตถุมงคลนะครับเอาคุณวดมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องของพุทธชินราชรุ่นจอมราชันต่อ
อ่ะมีอะไรมีอะไรเป็นไง
ฮะ ก็ทีนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพระนเรศวรมหาราช
โอ้รูปอ่ารูปหล่อ
อืม ใช่ค่ะรูปหล่อพระนเรศวรมหาราชเพราะว่าที่เราคุยกันกับท่านผู้ชมเนี่ยเราก็จะพูดแต่เรื่องของพระบูชาเก้านิ้ว
ถูกต้อง
นะพระบูชาห้านิ้วนะคะเราก็เลยไม่ได้ค่อยได้พูดถึงเรื่องของพระนเรศวรมหาราช
ห้านิ้วใช่ พระบรมรูป
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ สัดส่วนงดงามค่ะคุณเด็ด
งดงามคือคืออยู่ในอิริยาบถที่ท่านทรงหลั่งน้ำสิโนทก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ประกาศอิสรภาพ
ค่ะ
นะครับก็เป็นเนื้อโลหะลมดำลมดำมันปู
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพระแสงดาบพระองค์ท่านคือเหมือนกับประทับไม่เหมือนนะประทับนั่งบนบัลลังก์
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถือพระแสงดาบถ้าจำไม่ถ้าจำได้เลยแหละว่ามือข้างขวาไอ้ข้างซ้ายเนี่ยพระหัตถ์ซ้าย
ค่ะ
นะฮะทรงถือพระแสงดาบพระพระหัตถ์ขวาเนี่ยหลังน้ำซีโนทกอ่าก็คือประกาศอิสรภาพ
ทางขวาเนี่ย หลังพระสิโนทกค่ะ ค่ะนั่งบัลลังก์นะคะ
นะครับ นั่งอยู่บนบัลลังก์
ใช่
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ผ่านพิธีมหาพิธีพุทธภิเษก
อือฮึ
นะครับพิธีบวงสรวงโอ้โหที่ที่วังจันทร์นี่อยากจะให้เห็นจริงๆเดี๋ยวมีรูปทีมงานไม่รู้น่าจะมีรูปมั้งที่
ค่ะ มีค่ะมีรูปที่วังจันทร์มีค่ะ
ที่วังจันทร์เอาขึ้นมาให้ดูนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ค่ะ
นายทหารเนี่ยมากันเต็มเลยนายทหารระดับบิ๊กๆเลยนะนายพลเนี่ยเต็มเลยแล้วมีพราหมณ์อ่านบวงสรวงแล้วโอ้โหยืนกันตัวตรงเลยพี่อู้ก็ไปยืนตัวตรงกับเขาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะแดดก็ร้อนเปรี้ยงเลยพออ่านบวงสรวงปุ๊บแค่นั้นน่ะฟ้าจิสว่างสว่างครึ้มเย็นจากเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรพวกนี้นะฮะเสียงเสียงสัตว์เงียบเป็นปรากฏการณ์ที่แปลก
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับคือเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเงียบขนาดนี้เงียบ
อืม
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคือก่อนที่จะเริ่มพิธีบวงสรวงเนี่ยก็เสียงคนบ้างเสียงนกบ้างอะไรบ้างงูเงี้ยงูเงี้ยเราก็นั่ง
ค่ะ แต่พอบวงสรวงปุ๊บทุกอย่างเงียบหมดเลย
ถูกเพราะผมไปนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้
ค่ะ
ผมคือเขานั่งกันในเต็นท์ผมไปนั่งหลบใต้ต้นไม้มันเย็นดีแล้วก็นั่งฟังเสียงนกเสียงอะไรไปก้าก้าบางทีก็นกองนกเอี้ยงแต่พอเริ่มบวงสรวงปุ๊บทุกอย่างเงียบ
อืม อืม
ด้วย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 พระบารมีพระองค์ท่านด้วยผมเชื่อแบบนี้นะผมเงียบสนิทมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพอบวงสรวงกันเสร็จแล้วอะไรแล้วก็มีใช่ไหมก็เดินทางกลับกันก็มีแจกเครื่องบวงสรวงกันอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
คือพระพระบรมรูปเนี่ยที่วังจันทร์เนี่ยโอ้โหดูดูพระองค์ท่านในบารมีสูงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราคนไทย
ค่ะ ใช่
นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ที่เหมือนกับแบบว่ารักประเทศรักชาติเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับที่บ้านท่านเคหสถานท่านเนี่ยควรมีพระบรมรูปนะครับพระนเรศวร
พระนเรศวรมหาราชถ้าหากว่ามีพระพุทธชินราชแล้วเนี่ยนะคะต้องต้องมีพระนเรศวรด้วยนะคะคู่กัน
ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงนะ พี่อูเคยบอกผม
ว่าไงคะ
พี่พี่อูเคยบอกผมว่าตอนสมัยก่อนตอนตอนไป ไปสร้าง พระราชานุสาวรีย์พระราชานุสาวรีย์
ค่ะ
ของทัพภาคสามอ่ะ
อือฮึ
พี่อู้เคยบอกท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
ตอนเอาช้างนะฮะช้างช้างที่ทรงนั่นยุทธหัตถีเอาเอาแค่ช้างอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาช้างไปจากนครปฐมเนี่ยลงหล่ออยู่นครปฐมนะ
ค่ะ
ช้างเท่าองค์จริงเลยนะเท่าเท่าตัวจริงเลยนะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือรถที่ขนไปนั่นนะ หวยออกเบอร์นั้น
อื้อฮื
งวดนั้นอันดับแรกนะพออันดับที่สองปุ๊บเนี่ยพอเอาลงปุ๊บเนี่ย
อ ค่ะ
พายุเรียกพายุงวงช้างอ่ะ
อ๋อ อะฮะ
วิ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 
เออ
พี่อู้เป็นคนพูดเองเมื่อตอนที่ผมเข้ามาทำงานกับพี่อู้ใหม่ๆบอกท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เอามาลงปุ๊บพายุงวงช้างขึ้นโอ้คนขนลุกกันเยอะมากเลยนะฮะแล้วพิธีนี้ราบรื่นพิธีนี้ถึงจะไม่มีพายุงวงช้างถึงจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าราบรื่น
ค่ะ ค่ะ ไม่มีแต่ว่า ค่ะ
คุณคุณคุณก็อยู่ในพิธีถูกไหม
ใช่
คือสงบเงียบ แล้วโอ้โห คืออยากอยากจะให้มีจริงๆเพราะว่าด้วยพระบารมีพระองค์ท่าน
ใช่ แต่ว่าเราจะมีภาพนะคะ เป็นภาพที่เป็นภาพ วี ที อาร์ ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเนี่ย
อืม
อาจจะให้ท่านผู้ชมทาง
สัปดาห์หน้า
ทางบ้านได้ชมกันนะคะ
อืม
แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ พระนเรศวรมหาราชตอนนี้เนี่ยนะ
อืม
ตามศูนย์จองทั่วไปเนี่ย ก็ไม่มีแล้วค่ะคุณเดช แล้วก็เอามาให้ในรายการเนี่ยนะคะเช่าบูชาเนี่ยองค์ละ
อืม อืม
สี่พัน บาท
สี่พันบาท
ใช่ค่ะ
นะครับก็ร่วมทำบุญนะครับแล้วก็เช่าบูชาได้
ค่ะ มีจำนวนจำกัดด้วย มีจำนวนจำกัดด้วยค่ะคุณเดช
จำกัดนะฮะจำนวนสร้างการสร้างเนี่ยผมจำไม่ได้แต่รู้ว่าไม่เยอะ
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้เช่าบูชากัน
ค่ะ อือฮึ
ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้มาจากพิษณุโลก
ค่ะ
นะครับมาจากเมืองที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงประสูติที่นั่นเลย
ใช่
นะครับถือว่าเป็นบ้านเกิดท่านแหละ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีท่านพระองค์ดำ พระองค์ดำก็คือพระนเรศวรมหาราชพระองค์ขาวก็พระเอกาทศรสนะสองพี่น้องค่ะ
ครับ อ๋อ จะมีอีกพระองค์หนึ่ง
ก็มีพระนาง พระนางเจ้า พระ พระสุพรรณกัลยา
พระสุพรรณกัลยา
ค่ะเป็นพระพี่นาง
พระพี่นางนะครับก็
ค่ะ
สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่นะครับก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ค่ะ
นะครับต่อหน้า
อืม
หลวงพ่อพระพุทธชินราชและรวมไปถึงต่อหน้าพระรูปของทั้งสามพระองค์
ค่ะ
ที่อยู่ทางด้านซ้ายคุณเห็นไหม
ใช่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
นะครับ หัวหน้าโยงโยงสายสิญจน์มาจากสมเด็จพระนเรศวรด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โยงสายสิญจน์มาด้วย
เขามีโยงสายสิญจน์เข้ามาในกองวัตถุมงคลด้วยแล้วก็เออคือบัณฑิตเขาทำดีเนาะพราหมณ์เขาทำดีจริงๆโยงมาสวยสวยงามมาก
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะครับถ้าได้มีโอกาสนะครับมีเรี่ยวมีแรงเช่าบูชากันเก็บไว้
ค่ะ
บอกเลยเก็บไว้ต่อไปหายาก
อือฮึ
ต่อไปหายาก
ค่ะ
นะครับผมเอ้าคุณมด
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณเดช
มีอะไรเพิ่มเติม
เราก็จะเป็นช่วงของข่าวสารวงการพระนะคะ
ครับผม
เราก็จะมีข่าวดีๆนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของงานบุญงานกุศลเช่นเคย
อ่าอืม
นะคะ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบทำบุญสร้างกุศลนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้า อกเหลาหน้าฐาน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียว จำนวนเพียง ห้าสิบ องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ ห้าแสน บาท มาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน นอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตา พร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้า ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่สามกำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีมะโรงจึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกวัดไตรมิตรวัดเอี่ยมวรนุช เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขาศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ
จากตำนานบันทึกจารึกประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดของแผ่นดิน ถ่ายทอดเส้นสายลายพุทธศิลป์อย่างวิจิตรบรรจง สู่พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สุดยอดนวัตกรรมการผลิตและเทคนิคพิเศษขั้นสูงสุด งดงามล้ำค่า ออกแบบแกะพิมพ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์สามมิติผนวกกับงานศิลป์แบบช่างทองโบราณแกะสลักอักขระพระคาถาและยันอกเหล่าด้วยระบบเลเซอร์จนเป็นเหรียญหล่อฉลุสี่มิติพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สอบถามและสั่งจองได้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำการไปรษณีย์และหน่วยรับจองทั่วประเทศ
มูลนิธิกาญจนบารมีและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททองและมหาพุทธาภิเษกณวัดโสธรวรารามรายได้สมทบทุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบสั่งจองได้ที่กรมอนามัยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบก เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทย กองทัพบก และหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑล สามวัน สามคืน